ส่วนใหญ่พร้อมแล้วก็ตั้งใจ เจริญสมาธิภาวนากัน ปรับกายปรับใจให้สบาย สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ ปรับสบายสบาย สบายตั้งแต่เนื้อตัวเรา เนื้อตัวเรา ทุกอวัยวะ รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบาย เนื้อตัวสบาย เนื้อตัวผ่อนคลาย สบายเนื้อ สบายตัว สบาย อวัยวะทุกๆส่วนกลมกลืน ไม่รู้สึกว่าส่วนใดส่วนหนึ่ง เป็นส่วนเกินเลย มีความเบา มีความสบาย เนื้อตัวสบาย เหมือนจะเหาะจะลอยได้อย่างนั้น เหมือนเนื้อตัวเราเบาๆ สบายสบาย ปรับใจเราให้สบาย ให้ใจเรา พอดีเพื่อ การหยุดการนิ่ง การหยุดการนิ่งที่สมบูรณ์ เพื่อการเข้าถึงธรรม เข้าถึงความสุขภายใน ที่มนุษย์ทุกคนแสวงหา ทุกชาติทุกภาษา ล้วนต้องการความสุขทั้งสิ้นเลย แต่ว่าแสวงหาผิดที่ แสวงหา นอกตัวไปผิดที่ผิดทางไป จึงไม่เจอความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริง กลับอยู่ง่ายๆอยู่ในตัวเรานี่เอง เหมือนหญ้าป่าคอก ที่งัวตัวแล้วตัวเล่ามองผ่านข้ามผ่านไปตลอดเลย ไม่มีงัวตัวไหนกินหญ้าที่ปากคอกของมันเลยเนี่ย ไปกินไกลๆหมดเลย นั่นมองข้ามหมดเลย ธรรมะภายในความสุขภายในนี้ก็เหมือนกัน มนุษย์มองข้ามหมดเลย ข้ามนี้มาตลอดเลย แม้ตัวพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะตรัสรู้ธรรมท่านก็มองข้ามอย่างนี้เหมือนกัน ดูเบาไปมองผ่านไปเนี่ย จะต้องสร้างบารมีถึงยี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัป คือด้วยระยะเวลาอันยาวนานมากๆจึงค่อยรู้ว่า จุดสำคัญที่สำคัญ ที่ใจคนอยู่คนวาง คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลางท้องเหนือสะดือสองนิ้วมือตรงนี้นะ กว่าจะรู้ตรงนี้ได้สร้างบารมีตั้งเยอะ ลงทุนลงแรง สละเลือดสละเนื้อสละชีวิตไปตั้งเยอะเลย กว่าจะรู้จักตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องเหนือสะดือสองนิ้วมือ เราต้องนำใจเรามาไว้ตรงนี้วางตรงนี้ วางใจอย่างพอดีพอดี พอดีก็คือไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป ตึงไปก็ด้วยความทะยานอยาก อยากมากเกินไป อยากได้เร็วๆอยากเห็นเร็วๆ เหลือไปทำผิดวิธีนะ ก็ตึงไป หย่อนไป ก็คือนั่งไปสเปะสปะ ใจไม่จดจ่อ ก็ เคลิบเคลิ้มไปหลับไป แบบนี้เป็นต้นเนี่ย ตึงไปก็หย่อนไป มันเลยไม่พอดีแล้วเราต้องรู้จักจุดพอดีตรงนี้ เมื่อเรารู้จักตึงไปก็รู้จักหย่อนไปก็รู้จัก แล้วต้องหาตรงกลางให้เจอ ตรงกลางนี่แหละคือความพอดี ตรงกลางนี่แหละคือ มัชฌิมาปฏิปทา ตรงกลางนี่แหละคือเส้นทางสายกลาง ตรงกลางนี่แหละคืออริยมรรค เส้นทางเอกของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ไม่น่าเชื่อเลยไหมมันอยู่ตรงนี้ มันเหมือนง่ายๆเลยเนี่ย แต่มนุษย์มองข้ามไปหมดเลย มองผ่านไปมองข้ามไป ละเลยไปละทิ้งไป อยู่ในกลางนี้หมดเลย มัชฌิมาปฏิปทา ไม่ใช่ว่าทำอะไร กลางๆไม่นอนมากไปไม่นอนน้อยไป ไม่ทานมากไปไม่ทานน้อยไป ไม่ทำงานหนักไปอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะนะ นี่มันแค่ความรู้พื้นฐาน คนคอมเมนต์เซนดีๆคนปกติดีๆเขาก็คิดออกนึกออกเนี่ย ไม่ต้องรอพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ธรรม แต่มัชฌิมาปฏิปทาเส้นทางสายกลางเนี่ย มันล้ำลึก คืออยู่ในกลางตัวเรา ที่มนุษย์มองข้ามไปอย่างที่กล่าวไว้เนี่ยอยู่กลางตัว เส้นทางสายกลางเนี่ยอยู่กลางตัวเลย เส้นทางสายกลางอยู่ในกลาง เป็นเส้นเป็นทาง กลางตัวเราเลย ตรงนี้แหละเป็นเส้นทางภายใน เส้นทางอันประเสริฐ เส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลายเลย ก็เลยเรียกอริยมรรค หรือทางแรกที่เราเจอเจอก็เรียกปฐมมรรค เป็นดวงกลมใสสว่างบริสุทธิ์ ดวงกลม ใส บริสุทธิ์เลย ปฐมก็เริ่มแรกเนี่ย มรรคก็คือทาง ทางเริ่มแรก ประตูเริ่มแรก แต่เป็นประตูทรงกลมเลย ทางไปสู่มรรคผลนิพพานเนี่ย เป็นทรงกลม เป็นดวงกลมใสสว่าง เริ่มต้นที่ประตูนี้ คือดวงธรรมภายในนี้ ปฐมมรรค กลมใส บริสุทธิ์ จึงเข้าไปอย่างลึกซึ้งตามลำดับลำดับเลย เข้าถึงวิสุทธิมรรค หนทางแห่งความ บริสุทธิ์ เข้าถึงวิมุตติมรรค หนทางแห่งความหลุดพ้น หลุดพ้นได้เลย จากจุดนี้จุดเดียวกันเลย เส้นทางเดียวกันเลย และเส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผ่านมานับพระองค์ไม่ถ้วน จะกี่พระองค์ก็ตามนะ เส้นทางเดียวกับที่เรากำลังกระทำอยู่เลย เส้นทางเดียวกัน หนทางไปสู่มรรคผลนิพพานเหมือนกันเลย ตรงนี้นะ ให้เราวางใจอย่างพอดี สบายๆ ตรงกลางคือเส้นทางสายกลางนี่แหละ อย่างสบายๆ ทึกทักเอา ประมาณเอา ว่าอยู่ตรงนี้แหละ ใจหยุดใจนิ่งใจสบาย แต่เราประคองใจนิ่งๆ ประคองใจเรื่อยๆไป เดี๋ยวใจจะไหลไปฐานที่เจ็ดเอง แต่เราไม่ต้องกังวลว่าต้องเป๊ะ ต้องตรงนี้เลย เพราะครั้งแรกเลยวางใจครั้งแรกเลยเนี่ย มันยาก ยากที่จะได้ฐานที่เจ็ดพอดีเนี่ย เพราะตัวเราหยาบ กายเราหยาบ จิตเริ่มต้นเราก็หยาบเนี่ย จะให้มันละเอียดเลยมันยังไม่ได้ เราได้แต่ค่อยๆประคองใจนิ่งๆ สบายๆ ทำใจนิ่งๆ สบายๆ ทำใจเพลินๆ สบายๆ เดี๋ยวใจก็จูนใจเอง คือใจจากที่คาดเคลื่อนจากฐานที่เจ็ดไปส่วนหนึ่ง จะกลับมาฐานที่เจ็ดเอง ใจจูนใจ คือให้ของละเอียด จูนของละเอียด ของละเอียดปรับของละเอียด เราทำนิ่งๆเฉย สบายสบายอย่างเดียว เดี๋ยวใจ ก็มาสู่ฐานที่เจ็ดเอง มาหยุดมานิ่งเอง พออยู่ฐานที่เจ็ดเราจะรู้นะ เราจะรู้เองเลย อาจจะยังไงบ้าง เช่นเราจะมั่นใจเลย ว่าจุดที่เราวางใจอยู่ตอนเนี้ย ใจที่อยู่ตอนเนี้ย คือฐานที่เจ็ด คือใจยังนิ่งมาก มั่นคงมาก ไม่คาดเคลื่อนเนี่ยมันมีเหมือนมีความรู้สึกว่าถ้าจะดันใจให้ไปก็ไม่ไปอ่ะ จะอยู่ตรงเนี้ยใจมั่นคงมาก อยู่ตรงนี้เลย มั่นคงนิ่ง สบาย เหมือนใจ มีหลักแล้ว เหมือนใจได้ปักหลักแล้ว ใจก็จะนิ่งสบายอยู่ตรงนี้เลย หรือบางคนก็มีอาการยิ่งไปกว่านั้นอีกนะ เช่นบางทีก็เหมือนถูกตอดบ้าง ใจมันถูกตอดถูกดูดบ้าง ใจจะไหลเข้าไปที่ศูนย์กลางกายแล้วเนี่ย ก็อย่ากลัว อย่าตกอกตกใจ ปล่อยไปเลย จะถูกดูดก็ปล่อยไปเลย ปล่อยไป ให้ใจละลาย ไปตามธรรมชาตินั้นเลยนะ อันนี้ให้ค่อยๆประคองใจของเราเนี่ย ให้หยุดให้นิ่งสบาย ใจเย็นๆมีสติมีสบาย ใจเย็นๆค่อยๆประคองอย่างสม่ำเสมอ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆใจ เพลินเพลิน ใจ สบายสบาย ใจสบายสบายเลย นิ่งอย่างสบาย ใจนิ่งนิ่ง นิ่งเอง ใจนุ่มนุ่ม นุ่มเอง ใจเบาเบา เบาเอง ใจสบาย สบายเองเลย ไม่รู้สึกว่าต้องถูกกดดันอะไร ลำบากอะไร ยุ่งยากอะไร ใจก็นิ่งนิ่ง นิ่มนิ่มอยู่ตรงเนี้ย สบายสบาย ใจเพลินเพลิน ใจเพลินเพลิน มันทำอะไรเพลินเพลิน ไม่อิ่มไม่เบื่ออย่างนั้นเลย ในระหว่างใจนิ่งนิ่งเพลินเพลิน มันก็ไม่อิ่มไม่เบื่ออะไรเลย มันนิ่งสบาย ใจนุ่มนุ่ม ใจชุ่มชุ่ม สบายสบาย เมื่อก่อนใจกระด้าง ตอนนี้ใจนุ่มๆแล้ว เมื่อก่อนใจแห้งผาก ตอนนี้ใจชุ่มๆแล้วนะ มันสบาย รู้เลย อ๋อ เมื่อก่อนเราแห้งใจเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราชุ่มใจเป็นอย่างนี้เอง ใจมันสบายมากเลย ใจชุ่มชุ่ม สบายสบาย ใจรู้สึกได้รับการเติมเต็ม ใจรู้สึกไม่พร่องเลย ใจมันอิ่ม ใจสบาย ใจเย็นเย็น ใจนิ่ง ใจเขาก็จะนิ่งไปเรื่อยๆเลย นิ่งสบาย ใจเย็นเย็น ใจเพลินเพลิน สบายสบาย ประคองใจนิ่งนิ่ง สบายสบาย อยู่กับศูนย์กลางกายอย่างมีความสุขใจ ไม่มีอะไร ไม่มีสมบัติใด ก็ไม่ทุกข์ใจอะไร มีแค่ศูนย์กลางกายกลับสุขกว่า กลับสุขกว่ามีอะไรอะไร นิ่งสบาย ความสุขจากที่ไม่ต้องพึ่งพิงวัตถุเป็นอย่างนี้นี่เอง ใจมันสุขด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งคนสัตว์สิ่งของสิ่งใดๆในโลกเลย สุขได้ด้วยตัวเอง ใจนิ่งสบาย ใจเย็นเย็น สบายสบาย ใจหยุดใจนิ่ง สบาย ใจหยุดใจนิ่ง สบาย ใจเพลินเพลิน ใจนิ่งภายใน รับรู้แต่ภายใน อยู่กับภายในด้วยใจที่สบาย ใจนิ่งนิ่งสบาย นิ่งเฉยสบาย มีปรากฏการณ์ใดๆก็ดูเรื่อยๆไป ดูนิ่งๆสบายๆ นิ่งสบาย ใจเย็นเย็น ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจนิ่งเรื่อยไป ใจสงบเรื่อยไป ใจสบายเรื่อยไปนะ ต่างคนต่างค่อยๆประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งให้เพลิน ให้สบาย ให้สงบอยู่ภายในทุกคนเลยนะ